สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มีประกาศเป็นทางการนะคะ ของกรมการกงสุลค่ะสำหรับคนที่เดินทางเข้าประเทศไทยตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปนะคะสำหรับการเดินเข้าไทยโดยระบบ Test and Go โดยหลักเกณฑ์นะคะ ผู้ที่เข้าระบบ Test and Go ก็คือผู้ที่มีการฉีดวัคซีนครบตามเกณฑ์ที่สาธารณสุขกำหนดนะคะ และได้รับอย่างน้อย สิบสี่ วันค่ะ แล้วก็ยังสามารถเดินทางมาจากทุกประเทศทั่วโลกได้ค่ะ โดยเอกสารที่จะใช้ในการลงทะเบียนนะคะ ก็จะมีหนังสือเดินทาง เอกสารการรับรองการฉีดวัคซีนนะคะ โดยคนที่อายุ สิบสองถึงสิบเจ็ด ปีเนี่ย ได้รับการฉีดวัคซีน หนึ่ง เข็มถือว่าฉีดครบค่ะ แต่สำหรับคนที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนนะคะ ต้องลงทะเบียนและก็เดินทางพร้อมผู้ปกครองเท่านั้นค่ะ รวมถึงก็จะต้องมีหลักฐานการชำระเงินค่าโรงแรมชาเอ็กซ์ตร้าพลัสนะคะ หรือว่าโรงแรมในเครือของ เอ คิว จำนวน หนึ่ง วัน และค่าตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ หนึ่ง ครั้งนะคะ ชุดตรวจ ATK หนึ่ง ชุด แล้วก็มีรถรับส่งจากสนามบินค่ะ และข้อที่มีการเปลี่ยนแปลงอีกหนึ่งอย่างนะคะ ข้อ สี่ กรมธรรม์ประกันภัยนะคะ ของคนต่างชาติเนี่ย ก็คือจะเปลี่ยนจาก ห้าหมื่น ยู เอส ดอลลาร์ ให้ไม่น้อยกว่า สองหมื่น นะคะ ก็คือลดค่า เอ่อ ค่าวงเงินคุ้มครองลงค่ะ แต่สำหรับคนไทยก็คือไม่ต้องมีตรงนี้อยู่แล้ว ซึ่งในขั้นตอนนะคะก็จะมี ห้า อย่างด้วยกันค่ะ ข้อที่ หนึ่ง จะต้องลงทะเบียนระบบ Thailand Pass ค่ะ ก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของ Consular นะคะ เราก็จะใช้เวลาพิจารณา สามถึงเจ็ด วัน ข้อที่ สอง ก่อนเข้าประเทศไทยจะต้องตรวจหาเชื้อแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ ผลตรวจภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนออกเดินทางค่ะ ข้อที่ สาม นะคะ เมื่อเดินทางถึงประเทศไทยจะต้องผ่านจุดตรวจ และเดินทางไปโรงแรมนะคะ ด้วยรถยนต์ของโรงแรมเท่านั้นค่ะ
ข้อที่สี่นะคะ จะต้องตรวจหาเชื้อ อาร์ ที พี ซี อาร์ ในวันแรก และรอผลตรวจที่โรงแรมค่ะ
ข้อที่ ห้า นะคะ เปลี่ยนจากปกติที่จะต้องตรวจ พี ซี อาร์ ในวันที่ ห้า ก็จะเป็นการตรวจ ATK ด้วยตัวเองวันที่ ห้า ถึงวันที่ หก นะคะ แล้วก็รายรายงานผลเนี่ยผ่านช่องทางที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดค่ะ
เดี๋ยวรายละเอียดแต่ละข้อนะคะ จะมีที่ท้ายคลิปค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดภาษาอังกฤษนะคะสำหรับเพื่อนๆที่มีแฟนเป็นชาวต่างชาตินะคะ สามารถให้เขาดูรายละเอียดตามนี้ได้เลยค่ะ
หรือว่าจะเข้าไปดูในลิงก์ใต้ description นะคะ ใต้คำอธิบายใต้คลิป ก็จะมีลิงก์ซึ่งสามารถที่จะอ่านเป็นภาษาอังกฤษได้เช่นกันค่ะ นี่นะคะก็เป็นประกาศสำหรับ Test and Go มาตรการใหม่ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปค่ะ ก็จะมีขั้นตอนทั้งเอกสารแล้วก็ขั้นตอนตามที่แจ้งไว้ก่อนหน้านี้นะคะ แต่ถ้าใครอยากดูรายละเอียดชัดเจนขึ้นก็เข้าไปที่กระทรวงสาธารณสุขใต้ลิงก์นะคะ จะจะแนบไว้ให้ค่ะ หรือสามารถโทรสอบถามไว้ที่เบอร์ใต้นี้ได้เลยนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ โดยหน้านี้นะคะก็จะเป็นการสรุปค่ะเงื่อนไขที่มีการเปลี่ยนแปลงทุกรูปแบบนะคะ จะรูปแบบที่หนึ่งเป็น Test and Go หรือที่เรียกว่า อี คิว ก็จะให้ตรวจ ATK แทนการตรวจ RT-PCR ในวันที่ ห้า หรือวันที่ หก ค่ะ ไม่ต้องสำรองที่พักวันที่ ห้า และวันที่ หก นะคะ การจองที่พักมาตรฐานเนี่ยก็ใช้เป็นชา Extra Plus หรือว่า เอ คิว สำหรับวันที่ หนึ่ง เท่านั้น แต่ว่าจะต้องรวม RT-PCR หนึ่ง ครั้ง แล้วก็ชุดตรวจ ATK หนึ่ง ชุด รวมถึงรถรับส่งจากสนามบินนะคะ ไปจนถึงที่พักค่ะ สำหรับในรูปแบบที่สองนะคะ เป็นแบบ Sandbox ก็คือจะใช้ ATK แทนการตรวจใน RT-PCR ในวันที่ ห้า หรือวันที่ หก เช่นกันค่ะ และยังจะต้องสำรองที่พักเป็นเวลาอย่างน้อย เจ็ด วันนะคะ สำหรับ Sandbox แต่ในส่วนของประกันนะคะ คุ้มครองขั้นต่ำของประกันสำหรับชาวต่างชาติเนี่ย วงเงินจาก ห้าหมื่น ก็จะลดลงเหลือ สองหมื่น ยู เอส ดอลลาร์ค่ะ อันนี้ครอบคลุมทุกรูปแบบที่เข้าประเทศไทยนะคะ ทั้ง Test and Go Sandbox เอ คิว และสำหรับผู้ที่ได้ Thailand Pass คิว อาร์ Code แล้วไม่ว่าจะในรูปแบบใดนะคะ ยังสามารถใช้ คิว อาร์ Code ดังกล่าวเดินทางเข้าประเทศไทยได้ตามสิทธิ์ค่ะ โดยไม่ต้องลงทะเบียน Thailand Pass ใหม่ แต่ว่าก็ต้องติดต่อโรงแรมที่พักสำหรับวันที่ ห้า โดยตรงนะคะ เพื่อการเปลี่ยนแปลงหรือว่ายกเลิกการจองค่ะ และกรณีที่จะประสงค์การเปลี่ยนแปลงกำหนดการเดินทาง หรือรูปแบบการเดินทางเข้าประเทศไทยนะคะ จะต้องลง Thailand Pass ใหม่ แม้จะได้ Thailand Pass คิว อาร์ Code แล้วค่ะ โดยมาตรการใหม่นี้นะคะ จะเริ่มเปิดลงทะเบียน Thailand Pass ตามมาตรการใหม่ในวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งก็จะใช้เวลาในการพิจารณาอย่างน้อย สามถึงเจ็ด วันค่ะ ดังนั้นผู้ที่ลงทะเบียนในวันที่ หนึ่ง มีนาจึงไม่ควรเดินทางก่อนวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ อันนี้เป็นรายละเอียดของชาวต่างชาตินะคะ ก็สามารถที่จะอ่านรายละเอียดได้ในตรงนี้เลยค่ะส่วนอันนี้ก็เป็นตารางนะคะ เปรียบเทียบให้เห็นง่ายขึ้นค่ะ ออกโดยสถานทูตนะคะ ก็จะสรุปทุกอย่างรวมในตารางนี้นะคะ อย่างที่พูดไปก่อนหน้านี้ค่ะ นี่ก็เป็นรูปแบบการเดินทางเข้าประเทศไทยทั้ง สาม รูปแบบค่ะ ก็จะมี Test and Go สำหรับคนที่ฉีดวัคซีนแล้ว แล้วก็ไม่ต้องกักตัว Sandbox ก็สำหรับคนที่ฉีดวัคซีนแล้วค่ะ เอ คิว เป็นการเดินทางเข้าไทยที่จะต้องกักตัวไม่น้อยกว่า เจ็ด วันหรือ สิบ วันนะคะ แล้วแต่กรณีสำหรับคนที่ไม่ฉีดวัคซีนค่ะ และนี่นะคะเป็นขั้นตอนการเดินทางเข้าไทยแบบละเอียดสำหรับคนที่ต้องการดูรายละเอียดให้ชัดเจนนะคะสำหรับขั้นตอนแรกในการเดินทางแบบ Test and Go นะคะ จะต้องเช็ค หรือว่าตรวจสอบผู้เดินทางจะต้องตรวจสอบข้อมูลตัวเองนะคะ ว่าครบถ้วนตามที่รัฐบาลไทยกำหนดไว้หรือไม่นะคะ โดยข้อมูลเนี่ยที่จะต้องตรวจสอบก็คือ หนึ่ง จะเป็นวัคซีนนะคะสำหรับผู้ที่เดินทางเข้ามายังประเทศไทยจะต้องได้รับการฉีดวัคซีนครบถ้วนตามกระทรวงสาธารณสุขไทยกำหนดนะคะจำนวน สอง เข็ม ซึ่งสามารถฉีดไขว้ได้ค่ะ หรือ หนึ่ง เข็มสำหรับจอห์นสันแอนด์จอห์นสันก็ถือว่าครบถ้วนเช่นกันค่ะ และในกรณีคนเคยติดเชื้อโควิดสิบเก้า นะคะ ก็จะต้องทำการรักษาให้หาย แล้วก็ก่อนออกเดินทางนะคะ ตรวจหาผลเป็นลบ แล้วก็ยังได้รับการฉีดวัคซีนครบถ้วนตามกำหนด ก็สามารถเดินทางเข้ามาประเทศไทยได้ค่ะ แต่ว่าถ้าผลการตรวจเชื้อเป็นบวก จะต้องมีใบรับรองแพทย์ว่าหายป่วยมาแล้วมากกว่า สิบสี่ วัน และไม่น้อยกว่า เก้าสิบ วันค่ะ สำหรับเด็กนะคะที่มีอายุ สิบสองถึงสิบเจ็ด จะต้องได้รับการฉีดวัคซีนอย่างน้อย หนึ่ง เข็ม เว้นแต่จะเดินทางมาพร้อมผู้ปกครองค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ แพลนหรือก็วางแผนนะคะสำหรับผู้ที่เดินทางเข้าประเทศไทยเนี่ยจะต้องวางแผนการเดินทางล่วงหน้า ซึ่งก็ต้องใช้เวลาในการขอเอกสารผ่านระบบ Thailand Pass อย่างน้อย สามถึงเจ็ด วันทำการค่ะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยชาวต่างชาติบางสัญชาติที่ไม่ได้รับการอนุญาตให้ฟรีวีซ่าเข้าประเทศไทยนะคะ ก็ต้องดำเนินการขอวีซ่ากับทางสถานทูตก่อนค่ะ หรือว่าสัญชาติที่ฟรีวีซ่าแต่ต้องการเดินทางเข้าประเทศไทยนะคะแต่ต้องการพำนักอยู่มากกว่าที่ไทยกำหนดก็ต้องขอวีซ่ากับสถานทูตเช่นกันค่ะ รวมถึงจะต้องวางแผนในเรื่องของการจองตั๋วนะคะ เพราะว่าการเดินทางในวันไหนสายการบินไหน เนื่องจากว่าสถานการณ์ตอนนี้ก็คือสายการบินอาจจะมีเที่ยวบินน้อยลงค่ะ ขั้นตอนที่สามนะคะ เป็นการจองค่ะ ซึ่งก็จะมีจองด้วยกันสามอย่าง หนึ่ง ตั๋วเครื่องบินนะคะ ก็สามารถที่จะจองโดยตรงกับเอเจนซี่หรือว่าสายการบินค่ะ ข้อที่สอง โรงแรมนะคะ ก็ถ้าเป็น Test and Go จะต้องจองโรงแรมวันที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ต้องมี อาร์ ที พี ซี อาร์ หนึ่ง ครั้ง รวมถึงผลตรวจชุดตรวจ ATK หนึ่ง ชุดนะคะ สำหรับวันที่ห้า แล้วก็รถรับส่งสนามบินค่ะโดยวันที่ห้านะคะ ก็จะต้องตรวจหาเชื้อด้วยตัวเองด้วย ATK นะคะ แล้วก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันหมอชนะเพื่ออัปเดตผลค่ะ ซึ่งตรงนี้ทางโรงแรมจะแนะนำเรานะคะ ส่วนข้อที่สามนะคะ เป็นประกันวงเงิน สองหมื่น ยู เอส ดอลลาร์นะคะ ขั้นต่ำสำหรับชาวต่างชาติค่ะ คนไทยไม่ต้องค่ะ ก็จะต้องคุ้มครองการรักษาตลอดระยะเวลาเดินทาง ท่องเที่ยวประเทศไทยค่ะ ขั้นตอนที่ สี่ นะคะ จะต้องลงทะเบียน เมื่อผู้เดินทางได้ทำการจองทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะต้องเตรียมเอกสารรายละเอียดข้อมูลส่วนตัวให้พร้อม เพื่อที่จะทำการลงทะเบียนในระบบ Thailand Pass ค่ะ ที่จะเปิดให้ลงทะเบียนวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ก็จะใช้เวลาในการอนุมัติ สามถึงเจ็ด วัน ขั้นตอนที่ ห้า นะคะ ขั้นตอนสุดท้ายการเดินทางค่ะ โดยผู้เดินทางทุกคนนะคะ ที่เดินทางกลับโดย Test and Go เนี่ย จะต้องตรวจหาเชื้อโควิดทุกคน โดยตรวจแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ ภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนออก
สำหรับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า หก ปีนะคะ สามารถที่จะเดินทางพร้อมผู้ปกครองที่ได้รับการฉีดวัคซีนครบโดสได้ค่ะ และมีการผลการตรวจหาเชื้อโควิดแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ ภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ข้อมูลต่างๆเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงได้ขึ้นอยู่กับสายการบินค่ะ เพราะฉะนั้นก็ควรเช็คข้อมูลจากสายการบินด้วยนะคะ
ขอให้ทุกคนเดินทางกลับไทยโดยสวัสดิภาพนะคะ